สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ดูถูกกันเองเพื่อ เจเจตรินทนไม่ไหว เปิดคลับเฮาส์เหยียดคนอีสาน ซัดคนเจริญแล้วไม่ทำกัน ยังคงเป็นกระแสแรงอยู่ไม่น้อยสำหรับกรณีที่มีการตั้งกลุ่มคลับเฮาส์และดูถูกคนอีสาน คนใต้ พาดพิงไปทั่ว ทั้งรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ถึงขั้นหนุ่มท้าแน่จริงให้มาออกรายการ อย่าเก่งแต่ปาก ขณะที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ที่อยู่ๆก็โดนวิจารณ์เสียหายไปด้วย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรให้ จนเดือดกันทั้งโซเชียล ล่าสุดเจเจตรินวัฒนศิลป์นักร้องดังก็อดรนทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาจวกว่าทำไมคนพวกนี้ถึงได้มีความคิดเหยียดคนได้แบบนี้ ซัดคนเจริญเขาไม่ทำกัน อันนี้ทนไม่ไหวจริงๆ ทำไมถึงดูถูกคนอื่นได้ขนาดนี้ พวกคนกลุ่มที่เมาส์คนอีสาน เขาเป็นชนชาติหรือเผ่าไหนเนี่ย ถึงได้มีความคิดเหยียดคนแบบนี้ คนเจริญแล้วเขาไม่ทำกันนะ เพื่อนๆ คนที่ผมรู้จักไม่ว่าจะคนมีฐานะหรือระดับไหน จะดีจะไม่ดี มันอยู่ที่นิสัยครับ แฮชแท็ก คลับเฮาส์ toxic รวมทั้งเม้นตอบชาวเน็ตไม่ว่าจะมาจากทิศทางไหนก็เป็นคนไทยเหมือนกัน จะมาดูถูกกันเองเพื่องงในงง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ